บูชามหายันต์รวยของอาจารย์ไพโรจน์นอกจากชีวิตจะดีขึ้นแล้วก็ยังได้ร่วมบุญกับอาจารย์อย่างต่อเนื่อง
ตัวอาจารย์เองแล้วก็คุณโนนะได้ร่วมบุญกันตลอดระยะเวลา หก ปีที่ผ่านมามา ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคให้กับวัดโรงพยาบาล แล้วก็มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารผ่านมาเกือบ
ครับ
สอง ปีแล้วเราก็ยังสร้างโบสถ์ที่คำชะโนดอยู่
ครับ
ตอนนี้ก็ได้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ครับทุกครั้งที่ผมเห็นแววตาเด็กเวลาไปมอบทุนการศึกษานะครับผมก็จะรู้สึกดีปลาบปลื้มมีความสุขมากผู้บูชามหายันหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าเงินเหล่านี้มันมาจากพวกเขาก็เหมือนกับว่าบูชาพยันผืนหนึ่งเนี่ยรายได้ก็เอาไปส่งต่อบุญให้กับคนจนปัจจุบันเนี่ยผมเห็นมีทั้งดารานักแสดงเซเลบชื่อดังก็เข้ามาร่วมบุญกับอาจารย์
ด้วย ครับ เพราะว่าเราตั้งใจทำจริงๆเขาเห็นเจตนาแล้วก็เขาก็มาร่วมด้วยอนุโมทนาบุญกับผู้ที่ได้ร่วมบุญมาหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วเงินก็ได้ไปสร้างบุญร่วมกันนะครับสำหรับพี่น้องที่สนใจร่วมบุญบูชามหายันรวยหรือวัตถุมงคลต่างๆของอาจารย์ไพโรจน์นะครับก็ติดต่อน้องโนหรือคุณโนนาคราชได้เลยนะครับ